ครับสวัสดีครับผม อืม บรรยากาศตลาดนัดอำเภอแก่งสนามนางครับ จังหวัดนครราชสีมายามมื้อเช้าครับ มาพ้ออันอาชีพหนึ่งครับ อาชีพอยู่หลังตลาดครับผม เรารับบริการซ่อม ซ่อมฮ่มครับ อืม ฮ่มใหญ่ ฮ่มในอยู่นำตลาดครับ ของจำเป็นต้องมีครับผม อืม อาชีพที่คนบ่เฮ็ดหลายครับผม หันหน้าเบิ่งกล้องเนี่ยครับ สวัสดีครับ ชื่อว่าจั่งใดน้อผู้ช่างซ่อมฮ่มเนี่ย
ช่วยช่วยช่วยเลย
<laughs> เออ ชื่อช่วยครับผม อันซ่อมจั่งใดครับซ่อมฮ่มนี่ราคา
แล้วแต่ผ้าแล้วแต่เบอร์จ้ะ
เปลี่ยน แล้วแต่ผ้าแต่เบอร์
จ้ะ
อืม อันใหญ่ใหญ่อันใหญ่ใหญ่นี่เอิ้นเบอร์หยังครับ
เบอร์หกสิบค่ะ
เบอร์ใดเกาะ
เบอร์หกสิบ
เบอร์หกสิบ เขาเจ้านับจากหยังครับเบอร์หกสิบนี่ความกว้างติ
ความยาวค่ะความยาว
ความยาว อืม ความยาวเบอร์หกสิบพะนะครับผม คันเปลี่ยนแต่ผ้านี่คิดราคาเพิ่นจั่งใดครับ
ห้าร้อยแปดสิบค่ะ
ห้าร้อยแปดสิบ อ่า ใครก็ซื้อใหม่ครับ ซื้อใหม่เลาว่าพันกว่าครับผม อืมคัน
แล้วแต่เบอร์แล้วแต่ขนาดมันขนาดน้อยก็ถูกลงไปอีก
ขาบ่ร้างบ่เพ คันขาบ่ร้างบ่เพก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าครับ ของจำเป็นต้องมีในตลาดครับผม อืม เลาตั้งร้านขนาดย่อม ร้านชั่วคราวอยู่หลังตลาดพี้ล่ะ อืม พ่อบ้านเลาก็สิเลาะหางานมาส่งแหล้วครับ เห็นว่าพอได้เล็มอยู่ครับ ช่างผู้หญิงอยู่ไสเกาะครับบ้านรึร้านใหญ่ใหญ่นี่
ผมมีร้านค่ะไปเรื่อยทั่วไปค่ะ
บ่มีร้าน ไปทั่วไป
น้ำตลาดนัดคลองสมค่ะ
ตลาดนัดเลาอยู่อั่นนี่ล่ะ อยู่ใกล้ใกล้แก่งสนามนางนี่ล่ะครับผม
วนอยู่อ่าวนี่แหละ
อืม เลาหาวนอยู่เนี่ย หม้องใดมีตลาดนัดก็ต้องมีเลาครับ อืม ท่าให้ฮ่มร้างแล้วเลาก็เปลี่ยนครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้แหน่ครับเที่ยผู้อยาก อั่น เฮ็ดฮ่ม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสี่เก้าหก
หกสี่เก้าหก โทรหาเลาครับ คันฮ่มร้างครับผม ใกล้สิแล้วแล้ว ชึบ ครับ อืม มาตอนแรกเห็นเลากำลังเปลี่ยนลวดครับ เปลี่ยนลวดอยู่ขาฮ่มจั่งซี้ ลวดบ่ดีเลาเปลี่ยนให้ เลาว่าบริการฟรี บริการเสริมครับ เลาก็คิดเอาแต่ค่าเปลี่ยนผ้านี่ล่ะ หลายเกรดหลายเบอร์ครับผม อืม บัวลายเลาว่าบ้านบ้านเลานี่ก็มีหลายเจ้าอยู่ครับเฮ็ดนำกันต่างคนต่างออกหาไปครับ แต่ว่าก็สิบ่หลายปานใดครับ อืม บ่หลายปานใดออกหาในตลาด อืม ออกหางานนอกสถานที่ครับ เลาว่าพอได้เล็มอยู่ อืม คันฮ้างเร็วเลา คันฮ้างเร็วเลาก็ เลาก็ได้เร็วครับ อืม พอได้เล็มอยู่ มื้อมันหมานตลาดหนึ่งนี่ได้จักอันครับ
แล้วแต่ละจ้ะมันไปสองตลาดพุ่นละจ้ะ ตลาดนัดแหน่คลองถมแหน่
อืม
ทั้งสอมทั้งเปลี่ยนก็ได้เป็นสิบพุ่นละจ้ะ
ปัดโธ่ได้เป็นสิบปะนะว่า
เจ็ดแปดอันนี่คือละจ้ะ
เออ เจ็ดอันแปดอันสูงสุดเลาว่าได้ฮอดสิบห่มครับ
ทั้งสอมทั้งเปลี่ยน
คูณเอาเด้อสิบห่มรวม แต่ว่ามันก็มีต้นทุนทุกอย่างแหละครับ อืม สิบห่ม ห้าร้อยบวกบวก อืม หักค่าผ้าออกเลาก็สิพอได้เล็มอยู่ครับ
เบอร์น้อยมันก็สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าแล้วแต่เบอร์มันเลยค่ะ
โอ้ ตัวน้อยก็สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อย อันเบอร์หกสิบนี่ใหญ่สุดแล้วแม่นบ่ครับนี่
จ้า
อันน้อย น้อยส่ำใด น้อยสุดที่ อั่น เคยซ่อมมา
น้อยเบอร์ห้าสิบหกแปดด้าน
เพิ่นวัดจากไสฮอดไสครับรึจั่งใดแปดสิบ หกสิบนี่
นี่แหละความยาวของมันหกสิบ
โอ้
ก็หาสิบก็สิสั่นออกมาสิน้อยหนึ่ง
อืมอืมอืม วัดตามความยาวเบอร์ห่มครับ ครับ เป็นอาชีพที่ควบคู่กับตลาดนัดครับ อืม อืม อาชีพที่ควบคู่กับตลาดนัดคือซ่อมร่มครับ เลาบริการนอกสถานที่ อืม อันนี้เลากำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับ กำลังมัด ผ้ามี อั่น ผ้าคลุมนี่มีให้เลือกหลายราคาบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
ผ่าใบผ่าหลัง
เริ่มต้นจากเท่าใดครับผ้าธรรมดา
ผ่าธรรมดาก็
จั่งเบอร์หกสิบนี่มีจักราคาครับ
ก็มีผ่าใบอะเบอร์หกสิบเขาบ่ค่อยมีผ่าแนวอื่นหรอกค่ะ
โอ้ อันเบอร์หกสิบใหญ่ใหญ่นี่มีผ้าใบครับ
ผ่าเบอร์ห้าสิบบ่ค่อยมีทั้งผ่าใบผ่าหลัง
อืม หนาอยู่เดะนี่ครับ อืม คิดว่าหลายปีอยู่กว่าเลาสิได้เปลี่ยนอีกครับนี่ เลาก็อาศัยส่วนหลายวนไปนำครับ อืม เลามีหมอนน้อย เลามีหมอนน้อยห้อยเข็มไว้นำครับ อืม
สองสามอัน <laughs> คือการห้อยดู
โอ้ย เลาห้อยใส่เข็มไว้เลยบ่เสียเวลาครับ
เออ
อืม เลา เลาคล่องเดะครับนี่หยิบ อืม
เกิดมาโดนแล้วเนาะยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม จักปีเกาะครับเฮ็ดมานี่
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี โอ้ย เลาได้นาหลายทุ่งแล้วล่ะ
บ่บ่ได้นาดอกส่งลูกเรียนหมด
ลงทุนเลาส่งลูกเรียนครับ บ่ว่าไผอะครับผม
จ้า
อืม แต่ว่าเลา เลาคล่องแรงเดะ อืมเลาหยิบ
จ้า
อืม เคยบ่เข็มถูกมือเจ้าของ
เคยดูค่ะ
โอ้ เลา เลาก็มีพลาดคือกันล่ะครับ <chuckles> เออ ครับ
สิ่งดูค่ะ
คันผู้สนใจอยู่ใกล้ตลาดนัดร่มร้าง อยู่ใกล้อำเภอบัวลายบัวใหญ่โทรหาเลาเด้อครับเด้อ อืม อยากเย็นโทรหาเลาโลด ร่มครับ กันฝนก็ได้ อืม กันแดดก็ดีครับ เขาเจ้าเอิ้นร่มหยังเกาะใหญ่ใหญ่จั่งซี้ช่าง
ผมเบอร์หกสิบ
บ่ ร่มใหญ่ใหญ่นี่นะ ชื่อร่มนี่นะ
บ่มีซื้อหรอกจ้ะก็มี
บ่มีชื่อ
จ้าบ่ได้มีบ่มีร้านเนาะ
ร่มตลาดนัด อืม
เป็นแม่ค้าขายของ
ครับ
ใช่ไหม
เครื่องมือเลาก็หลายอยู่เดะครับนี่ อืม กรรไกรมี ค้อนมี คีมหนีบมี อืม อั่น พื้นสำนักงานเลาก็ใช้ผ้าใบเก่านั่นล่ะครับ อืม เอาเลยครับจั่งซี้ เอ้า ขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ ผู้ใด อั่น ต้องการอยากซ่อมร่มก็ตามเบอร์โทรที่ว่าไว้นั่นล่ะครับผม อืม อาชีพที่ตลาดนัดต้องการครับ ขอบคุณครับ